สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องที่พาคุณไปพบกับโลกของรถจักรยานยนต์ทุกสไตล์ ทั้ง Big Bike Sport Naked Touring และรถที่กำลังเป็นกระแสในประเทศไทย ถ้าคุณคือคนรักมอเตอร์ไซค์ชอบเสียงเครื่องยนต์ชอบความแรงหรืออยากอัปเดตข้อมูลรถรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะเข้าไทยช่องนี้คือเพื่อนคู่ใจของคุณเลยครับ และวันนี้เรามีตัวเด็ดที่หลายคนรอคอย เพราะมันคือหนึ่งในรถเน็กเก็ตที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในโลก ตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวจนถึงปัจจุบัน พร้อมพลังเครื่องยนต์ 2 สูบที่ขึ้นชื่อเรื่องความลื่นและแรงบิดมหาศาล นั่นก็คือ Yamaha MT-07 รุ่นปี 2026 นั่นเองครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก ไฟหน้าช่วงล่างเฟรมน้ำหนักสมรรถนะบนถนนจริงความรู้สึกเวลาใช้งานข้อดีข้อเสียรวมถึงราคาที่คาดว่าจะขายในไทย พร้อมแนวโน้มว่ารุ่นนี้จะสร้างปรากฏการณ์อะไรใหม่ให้วงการบิ๊กไบค์บ้านเราได้บ้าง เอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า mt07 ถือเป็นรถที่ Yamaha ประสบความสำเร็จอย่างสูงมากเพราะตั้งแต่รุ่นแรกที่ปล่อยออกมา ผู้คนต่างชื่นชอบในความเรียบง่ายแต่ดุ ความแรงพอเหมาะราคาไม่สูงเกินไปค่าดูแลไม่แพงนั่งขี่สบายน้ำหนักเบาควบคุมง่ายเป็นรถที่มือใหม่ก็จับต้องได้มือเก่าก็รักมาก และรุ่น 2026 นี้ Yamaha พัฒนาให้ mt07 ดูทันสมัยดุดัน และมีเทคโนโลยีอัปเดตมากกว่าเดิมแบบชัดเจน หลายคนคงสงสัยว่า mt07 2026 ได้เปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนก่อนมากน้อยแค่ไหน เอาละเดี๋ยวผมเล่าแบบละเอียดให้ฟังทีละจุดนะครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย ดีไซน์ของ mt07 2026 ถูก refresh ใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น แนวเส้นตัวรถถูกออกแบบให้คมชัดกว่าเดิม โดยเฉพาะบริเวณถังน้ำมันที่ได้รูปทรงใหม่แบบ minimal muscle คือเน้นความกำลังและความกระทัดรัดในเวลาเดียวกัน ลวดลายและคิ้วเส้นเน้นความสปอร์ตแบบเฉียบมากขึ้น อีกทั้งไฟหน้าแบบใหม่ที่เป็น LED โปรเจคเตอร์แบบ mono eye เหมือนดวงตาปีศาจที่จ้องมองก็ดูโหดและล้ำยุคกว่าเดิมอย่างชัดเจน ไฟเลี้ยวเป็น LED แบบบางเฉียบท้ายรถถูกปรับให้กระชับขึ้นแผงบังลมด้านหน้ากระชับลงให้ลุค street fighter ที่ดูแบบพอดีไม่เยอะจนล้นและไม่เรียบจนดูจืดเรียกว่าเป็นดีไซน์ที่ Yamaha วางให้ mt07 คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์เดิมแต่เพิ่มความล้ำสมัยให้ตอบโจทย์แฟนๆยุคใหม่ ในด้านเครื่องยนต์ mt07 2026 ยังคงใช้เครื่อง CP2 แบบ 2 สูบเรียง 689 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่โด่งดังระดับโลกในเรื่องความลื่นและแรงบิดติดมือ ขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องที่ให้ความขี่สนุกในทุกย่าน โดยเฉพาะแรงบิดต้นและกลางที่ดึงแบบจัดจ้านจนยิ้มออกได้ทุกครั้งที่บิด มันยังคงมีเอกลักษณ์เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ CP2 คือเสียงสูบคู่ที่ดุดันแบบลั่นกำลังพอดี ไม่ดังจนเกินงามแต่ได้อารมณ์ความเร้าใจ แม้พื้นฐานเครื่องยนต์ยังคงเหมือนเดิม แต่ Yamaha ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้นระบบ ID ไอเสียและ Mapping ถูกปรับเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานไอเสียยุโรป แต่ยังคงแรงเต็มมือมาพร้อมระบบ Ride by Wire ที่ปรับปรุงให้แม่นยำขึ้นทำให้การตอบสนองคันเร่งดีกว่ารุ่นก่อนแบบรู้สึกได้ ด้านแรงม้าและแรงบิดคาดการณ์ว่า รุ่นนี้จะให้ตัวเลขประมาณเดิมที่ 72.4 แรงม้าและแรงบิดอยู่ราว 67 นิวตันเมตร แต่สิ่งที่ต่างคือความลื่นไหลความฟิตของเครื่องยนต์ที่ตอบสนองทันใจขึ้นกว่าเดิม และนั่นคือจุดที่หลายคนรอคอยเพราะ MT-07 เดิมก็ถือว่าตอบสนองดีอยู่แล้ว แต่รุ่นใหม่นี้คือดีกว่าเดิมอีกระดับหนึ่ง ส่วนระบบระบายความร้อนถูกปรับใหม่ให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเวลาขี่ในเมืองที่รถติด ระบบพัดลมและช่องลมออกแบบให้ระบายอากาศได้ดีขึ้น ทำให้เครื่องร้อนน้อยลงและเดินเรียบขึ้นซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับสายขี่ในกรุงเทพมหานคร หรือเมืองใหญ่ๆของไทย ทางด้านระบบกันสะเทือน mt07 2026 ได้รับการใส่ซับแทง หรือระบบโช้คหน้าที่มีการปรับแต่งใหม่ให้แน่นขึ้น ควบคุมดีขึ้นเข้าโค้งมั่นใจขึ้น และรับแรงแบบกดหนักๆได้ดีขึ้นกว่าเดิมส่วนโช้คหลังเป็นแบบ Preload Adjustable ที่ปรับแข็งอ่อนตามความต้องการของผู้ขี่ได้ เพื่อให้เหมาะกับน้ำหนักตัวและสไตล์การขี่ของแต่ละคน เรื่องเบรกก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน ดิสคู่หน้า 298 มิลลิเมตรพร้อมปั๊มเบรก 4 pot ที่ให้feeling ที่มั่นคงมากขึ้น แรงเบรกจับดีขึ้น และการควบคุมแรงเบรกด้วย ABS ใหม่ให้ความนุ่มนวลและแม่นยำกว่าเดิม เวลาเบรกแรงๆหรือเจอถนนลื่นก็มั่นใจมากขึ้น ระบบ ABS ของรุ่นนี้ยังมีการปรับการทำงานให้ละเอียดขึ้น และในโหมด Eco หรือโหมด Rain ระบบจะเซตให้รอบนุ่มขึ้น เพื่อลดการ free spin ของล้อหน้าและหลังในสภาพถนนเปียก ซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับความปลอดภัยให้ผู้ใช้ทั่วไปที่ไม่ได้ชอบความแรงทุกสถานการณ์ เรื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์รุ่น 2026 มาพร้อมหน้าจอ TFT เต็มรูปแบบขนาด 5 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้รองรับการแจ้งเตือนสายเข้าข้อความการนำทางผ่านแอป Yamaha Connect รวมทั้งสามารถดูข้อมูลการเดินทาง ค่าการใช้เชื้อเพลิง Quick Shifter และอุณหภูมิเครื่องยนต์ได้ครบถ้วน และใช่ครับรุ่นนี้ใส่ระบบ Quick Shifter แบบ 2 ทางมาให้ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆ เรียกร้องกันมานานเพราะ mt07 เดิมไม่มี Quick Shifter ติดมาให้ต้องไปติดเองแต่รุ่น 2026 คือให้มาจากโรงงานใครชอบความมันแบบกระชากเกียร์ขึ้นลงเร็วๆต้องรักแน่นอน ในด้านท่านั่งรุ่นนี้ยังคงคอนเซปต์เดิม คือนั่งสบายไม่ก้มมาก ไม่เมื่อยหลังเหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองและเดินทางไกล เบาะถูกปรับให้กระชับต้นขามากขึ้นทำให้เวลาเข้าโค้งมั่นใจขึ้นผู้ขี่ตัวสูงหรือเตี้ยก็ใช้งานได้ง่าย น้ำหนักรถก็ยังคงเบากว่า naked หลายรุ่นในคลาสเดียวกัน จึงควบคุมง่ายมากสำหรับผู้เริ่มต้นหรือคนที่ไม่อยากได้รถหนักจนเกินไป การขับขี่จริงบนถนน mt07 2026 ให้ความรู้สึกที่แปลกและดีในเวลาเดียวกัน เพราะมันเป็นรถที่แรงแต่ไม่ดุจนควบคุมยาก แรงบิดมาเร็วแต่ไม่กระชากจนน่ากลัว คลัตช์ล้อขึ้นง่ายแต่ไม่ดีดจนตกใจ การเปิดคันเร่งกลางๆ จะพาคุณพุ่งไปแบบต่อเนื่องลื่นละมุนและเต็มไปด้วยอารมณ์เหมือนรถที่รู้ใจว่าคุณต้องการอะไร เวลาใช้ในเมืองก็คล่องตัวไม่มีความอึดอัดหรือร้อนมากเกินไป การมุดรถติดทำได้ดีเพราะแฮนด์กว้างไม่มาก น้ำหนักเบาและแรงบิดต้นดียิ่งมี Ride by Wire ใหม่ยิ่งขี่สนุกกว่าเดิมบิดเป็นมาบิดเป็นตอบสนองชัดเจนมาก เวลาออกต่างจังหวัดตัวรถนิ่งขึ้นเมื่อความเร็วสูง ไฟหน้าใหม่ส่องไกลและชัดทำให้ขี่กลางคืนมั่นใจขึ้นช่วงล่างใหม่รับแรงดีขึ้นเข้าโค้งสวยกว่าเดิมและเบรกที่ดีขึ้นทำให้ความเร็วสูงไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ หลายคนที่ทดสอบคงยังบ่นเรื่องเสียงลมที่ระดับความเร็ว 120 บวก ซึ่งเป็นเรื่องปกติของรถเน็กเก็ต นอกจากนี้ถังน้ำมันยังคงไม่ใหญ่พอสำหรับสายเดินทางใกล้แบบยาวจริง ๆ แต่ก็ยังพอไหวสำหรับคนทั่วไปที่ใช้งานประจำวันหรือไปต่างจังหวัดแบบระยะกลาง สิ่งที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือ ราคาของ Yamaha MT-07 2026 จะอยู่ที่เท่าไหร่ในไทยราคาคาดการณ์คืออยู่ประมาณ 289,000 ถึง 309,000 บาทขึ้นอยู่กับสเปคที่เข้าไทยและออปชันที่ติดมา ซึ่งด้วยสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเช่น Quick Shift เตอร์หน้าจอ TF ระบบไฟใหม่ช่วงล่างใหม่และ mapping เครื่องยนต์ใหม่ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าและตอบโจทย์มากกว่าสมัยก่อน ยิ่งในยุคนี้ที่คนไทยมองหารถที่ดูดุขี่สนุกน้ำหนักเบาและราคาไม่แรงจนเกินไป mt07 จึงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นมาก และ Yamaha ก็รู้ดีว่าตลาดนี้มีแฟนๆ อยู่เพียบ ถ้ารุ่นนี้เข้าไทยครบทุกฟีเจอร์ รับรองว่าปังแน่นอน ถ้าถามว่ารถคันนี้เหมาะกับใครคำตอบคือเหมาะกับทั้งมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นกับ Big Bike Naked คันแรก และเหมาะกับมือเก่าที่อยากได้รถขี่สนุกแต่ไม่หนัก เหมาะกับคนที่ชอบขี่ในเมืองเป็นหลัก แต่ต้องการแรงบิดดีเดินทางได้และมีเทคโนโลยีครบเหมาะกับคนที่ต้องการรถไม่จุกจิก ค่าดูแลไม่แพงเครื่องทนและมีเสียงที่มันสะใจ แต่ไม่เหมาะกับคนที่ชอบความโหดแบบรถ4สูบหรือชอบความเร็วปลายยาวๆเพราะ mt07 คือรถที่เน้นแรงบิดต้นถึงกลางไม่ได้ออกแบบมาสำหรับทำ top speed สูงมากแต่ถ้าคุณต้องการความสนุกในการขี่จริงบนถนน mt07 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในโลก เอาล่ะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของ Yamaha MT-07 รุ่นปี 2026 รถ Naked ที่ได้รับการยกระดับอีกขั้น และพร้อมที่จะเป็นหนึ่งในรถยอดนิยมในไทยอีกครั้ง ถ้าคุณชอบความลื่นความแรงความคล่องตัวและความซนแบบดิบๆนี่แหละครับคือรถที่เกิดมาเพื่อคุณ ถ้าคลิปนี้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเราไม่ว่าจะเป็นรถตลาดรถสปอร์ตรถบิ๊กไบค์หรือรถรุ่นที่กำลังมาแรง เราจะคอยอัปเดตให้คุณก่อนใครเสมอ